ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้ใช้คำว่าร่อยได้เปลืองมากเลยเธอ ร้านมาแกหมี่เตี๋ยวเนื้อฮาลาลนี่เมนูก๋วยเตี๋ยวไล่ใจใส่สารพัดเนื้อล้นชามไปเลยนี่ชามใหญ่ว่านาฉันลาว นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณไก่ถ้วยเธอ บีบส้มนาวน้อยๆคือร่อยสุดยอดเลย เช็คอินที่ร้านนั้นเขารับน้ำสมุนไพรฟรีกันเธอว่า แล้วน่ากินนี่น่ากินทุกเมนู ชามใหญ่ๆโตๆไปเลยเธอว่าใส่ทั้งเนื้อตุ๋นตับพุงวัวเอ็นแก้วเธออ้ายแล้วเนื้อสไลด์ก็คือสุดยอดสุกกำลังดีเลย เนื้อคือเปื่อยนุ่มละลายในปากเลยนี่เธอ เมนูข้าวกับข้าวเขาก็มีเธอ ข้าวข้าววัวคือสุดยอดเลย ชามชามกินได้ทั้งครัวเลยนี่เธอ ไข่อ่อนเส้นก็ร้อย เส้นคือเหนียวนุ่มกุ้งตัวเท่าๆเลยนี่เธอ ของกินเล่นก็มีทั้งไก่สะเต๊ะทั้งไส้กรอกแดงโถร้อยของหวานก็กินดีปลื้อเธอวันลอดช่องทำเองนำที่คันสดวันต่อวันเลย ทับทิมกรอบคือเนื้อเยอะมากเธอ ถึงร้านอยู่ทางไปสนามบินเธอ เส้นโมคาลานปักหมุดไปได้เลยเธอ ไปตะเธอไปตะเธอร้อย